ประกาศประกาศค่ะ โปรโมชั่นพิเศษมาแล้วค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านสำหรับคนที่อยากเรียนดูดวงง่ายๆตามสไตล์ป้าหมอนะคะ วันนี้ค่ะเบลล่ามีโปรโมชั่นพิเศษพิเศษนะคะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ต้อนรับวันปีใหม่วันสงกรานต์นั่นเองค่ะสำหรับคอร์สที่ใช้เวลาเรียน สิบหก ชั่วโมงนะคะ แล้วก็แถมฟรีอีกสองชั่วโมงนะคะ เต็มที่ไปเลยค่ะ สิบแปด ชั่วโมงค่ะ เรียนเสร็จประกอบอาชีพเป็นหมอดูไพ่ยิปซีได้เลยค่ะ เอาละค่ะ โดยคอร์สนี้นะคะจากราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดพิเศษเหลือ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ นี่คือภาพบรรยากาศในการเรียนนะคะ บอกเลยค่ะว่าเรียนตัวต่อตัวนะคะ ไม่เข้าใจถามได้ค่ะ และพิเศษค่ะ เราแถมหนังสือและไพ่ยิปซีให้อีกด้วยนะคะ หนึ่งชุด และพิเศษไปกว่านั้นค่ะทุกท่านคะ ที่คอร์สอื่นไม่มีนะคะ คือการเรียนอ่านไพ่ตัวเลขจากไพ่ยิปซีค่ะอย่างละเอียด โดยใช้เวลาเรียน สี่ ชั่วโมงค่ะ แบบจุกๆปังๆกันไปเลยนะคะ ใครค่ะ พี่น้องท่านไหนนะคะ สนใจที่จะเรียนดูดวงนะคะ บอกเลยค่ะว่าห้ามพลาดเลยค่ะ เอาเลยค่ะทุกคนคะ ใครสนใจเรียนดูดวงนะคะ มาเลยค่ะ มาสมัครจิ้มตรงไลน์นะคะ คำว่า ไลน์ ไอ ดี ค่ะ แล้วเรามาเรียนกันค่ะ อย่าลืมนะคะ สมัครเลยค่ะ